นี่ครับอีกที่หนึ่งนะฮะบอย แคมปิ้งแก่งกระจานนะฮะเพชรบุรี นี่ให้ดูทางลงนะฮะโอ้โหแกดูแบบ ดิบๆมากเลย นะฮะ คือดูเป็นเหมือน อวตารเดี๋ยวผมเดินลงไปก่อนนะจะร่วงไหมเนี่ย นี่นะฮะเป็นจุดกางเต็นท์นะฮะลับที่เคยบอก ไว้นะฮะวันนี้ผม มาเองเลย มาชมกันนะฮะ นี่มีคนกางเต็นท์อยู่นะฮะ ก็มีห้องน้ำอยู่บริเวณนี้ นี่สั่งอาหารได้นะฮะ สั่งอาหารได้มีอุปกรณ์ให้ยืมด้วย นี่เต็นท์ก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าอยู่ด้านบน ใช่ไหม อันนี้มันอันเดียวกันไหมอ่ะ ขอเดินลงไปดูให้มันสุดๆไปเลยนะ นี่ฮะ ก็จะเป็นแพอยู่ด้านล่างนี้ เห็นไหมฮะ นี่ครับสามารถกางเต็นท์ได้ เหมือนว่าจะลงไปข้างล่างได้นะเดี๋ยวลงไปก่อน นี่เลยฮะด้านล่าง นี่อย่างที่บอกนะฮะนี่ ขึ้นมาแบบนี้เลย คือดูเหมือนแบบว่า แข็งแรงใช่ไหมอะนะครับสามารถกางเต็นท์แบบอย่างเนี่ยบนนี้อะไรตรงแถวนี้ได้หมดเลยนะฮะ น่าจะได้สักประมาณยี่สิบเต็นท์ได้อยู่นะฮะ นี่ฮะตอนนี้น้ำก็กำลัง แรงดีเลยนะ ไม่ไหลเอ่ยแต่เขาบอกว่าน้ำทึบไปนิดนึง หลังจากฝนตกนะฮะ เนี่ยก็เล่นน้ำได้ บริเวณนี้ อย่าให้ดูนะฮะ คือทางค่อนข้างชันเลย แต่ว่าอ้าวมีไฟพ่วงด้วยนี่นี่ตรงนี้นะฮะ ให้ดูก่อนนี่มีไฟพ่วงด้วย เดี๋ยวราคาถามอีกทีผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยมีไฟอยู่อย่าเปิดเลย นะครับ นี่เห็นไหม ไหมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะฮะสงสัยน่าจะมี คนจะมากางแน่เลยเนี่ยมุมแบบนี้นะฮะ work มากๆเลย เนี่ยเย็นสบายนั่งกันยาวๆเลย ครับ แล้วก็ใครจะไปกางด้านบน นี่ฮะ กางด้านบนก็ดูวิวสูงไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วแต่จะชอบ นะให้ดูมุมนี้นะฮะเวลาเรานั่ง ก็จะนั่งเห็นอะไรประมาณนี้ นั่งแพได้นะฮะ แล้วก็เป็นเหมือนแคร่ต่างระดับขึ้นมาเนี่ยบนนี้นะฮะก็กางเต็นท์กันบนนี้เลย คนน่าจะยังรู้ไม่ค่อยเยอะด้วยนะฮะ เห็นแกบอกว่าเพิ่งทำไม่นานมานี้เอง นี่มีอุปกรณ์พวกนี้ให้ยืมนะฮะแต่ว่าเหมือนจะต้องล้างให้ด้วยนะใช้เสร็จเนี่ย นะครับ นี่เจ๋งอะ เดี๋ยวมาดูโซน ที่เขากำลังเขามีคนอยู่กันไหม เข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะ นี่ฮะ ได้ฟีลมากๆมีพัดลมด้วยนะ เนี่ยบอกมุมนี้เจ๋งสุดๆเลย นะฮะ ดูร่มรื่นคือแบบมันดูเหมือนแบบ กางเต็นท์อยู่บนต้นไม้ นี่นะฮะนี่เป็นจุดเด่นของเขาเลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้เห็นวิวสูงๆเสียวโทรศัพท์จะร่วง นี่ฮะวิวก็จะสูงๆแบบนี้ เนี่ยต่างระดับลงไป นี่ มีไฟด้วย อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชอบแนวนี้ work มาก เพราะว่าคนไม่เยอะมากนี่ยังบอกงี้ คนยังไม่ค่อยรู้ เวลาเรามาเราก็ต้องมาตอนที่ คนยังไม่ค่อยรู้ เจ้าของก็ยังไม่รู้เลยว่าผมมาถ่ายเนี่ย <laughs> เป็นที่ใครประทักผมเลยเนี่ย แต่บริเวณนี้เปิดใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ ในบริเวณตรงนี้เปิดใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือเป็นของอีกเจ้าก็ไม่รู้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โหน้ำแรงนะวันนี้